สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับปุ้ยแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก channel ฟอร์ดโปรแรง by วิชัยค่ะก่อนอื่นใดเลยนะปุ้ยฝาก กดไลค์กดแชร์กด
Subscribe to my channel.
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นด้วยวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยเพราะเรามีรถตัว Ranger Stormtrak นะคะเป็นรถที่เราสัญญากันไว้ว่าเราจะมีการติดตั้งตัวเบาะรางเลื่อนไฟฟ้าที่ด้านหลังนะคะเนื่องจากลูกค้าหลายท่านเนี่ยบ่นว่าเวลาที่นั่งด้านหลังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหลังมันตรงเกินไปนะเวลาคนที่นั่งทางไกลนะคะอาจจะมีการเมื่อยล้านิดนึงนะคะตัวนี้ค่ะเรามีการปรับตั้งในส่วนของตัวเบาะรางไฟฟ้านะในรุ่นของตัว Stormtrak 4x4 คันนี้สีดำราคา 1,424,000 บาทนะคะในราคาปัจจุบันณตอนนี้เลยนะคะซึ่งเป็นรุ่น 4 Wheel มีระบบถอยจอดอัจฉริยะเป็นรถกระบะ Ranger ที่ครบพร้อมที่สุดในตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของภายในว่าตัวเบาะรางไฟฟ้าตัวนี้ทำงานกันยังไงแล้วก็ที่สำคัญเอนได้ขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในรถ Stormtrak กันค่ะนี่ก็คือเบาะด้านหลังปกตินะคะที่ไม่ได้ทำการปรับแต่อย่างใดเนาะก็จะเห็นว่าหลังเนี่ยเวลาที่นั่งทางไกลนะคะมันก็จะตั้งพอสมควรนะคะทีนี้เนี่ยพื้นที่วางเท้าของเราเนี่ยมันก็จะเหลือเยอะนิดนึง legroom นะคะแต่พอเราติดตั้งตัวรางไฟฟ้าตัวนี้เข้าไปนะคะและทำงานง่ายมากๆเพียงแค่กดสวิตช์นะคะเดี๋ยวปุ้ยลองกดให้ดูนะว่ามันไปเอนเยอะแค่ไหนพอเรากดสวิตช์ปุ๊บตัวรางเนี่ยเขาก็ทำการเลื่อนเบาะมาด้านหน้าพอเลื่อนเบาะมาด้านหน้าด้านหลังจะเอนและเนี่ยคือเอนสุดแล้วนะ legroom ด้านหน้านะคะนี่คือปกติของลูกค้าที่นั่งนะคะที่นั่งปกตินะคะคนหน้านะคะแล้วก็ยังเหลือ legroom ที่มันค่อนข้างเยอะแต่เพียงแต่ว่าตัวแถวตรงกลางเนี่ยนะคะอาจจะนั่งไม่ได้ก็อาจจะเป็นซ้ายขวาปกติอันนี้คือลูกค้าเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขานั่งกันแค่4คนนะคะพ่อแม่ลูกด้านหลังคือคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็จะเอนได้สบายขึ้นนะคะแล้วเนี่ยนี่คือการแบบนอนสบายเลยแต่หรือถ้าเกิดว่าถ้าคนที่ขาสั้นๆนะก็จะเอนไปได้อีกแค่ไหนอ่ะปุ้ยให้สุดเลยดีกว่า สุดเนี่ยคือติดแอร์เลยนะติดตรงตัวแอร์เลยนะเนี่ยคือนอนได้เลยค่ะโดยที่ด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องคัด ขยับมาเหมือนเดิมพื้นที่วางขาก็ยังเหลืออยู่ legroom ยังเหลืออยู่นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่มีคนนั่งด้านหลังแล้วก็ สนใจที่จะแบบนั่งแล้วก็คือเดินทางไกลนะคะคือถ้าเป็นในรุ่นของตัว Raptor เนี่ยตรง ช่วงตรงกลางเนี่ยจะเหลือเยอะกว่านี้เพราะว่าตัวสายนะคะมันจะยาวกว่านี้เนาะในเรื่องของตัว Dimension หรือว่าห้องโดยสารต่างๆเนี่ยมันก็จะต่างกันนะคะ ส่วนในเรื่องของ Stormtrak เนี่ยถ้าเป็นนั่ง2คนเนี่ยนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ แล้วก็แอร์หลังเป่าโอ้โหคราวนี้หลับได้สบายเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายในเรื่องของการใช้เบาะด้านหลังนะคะ ปรับไฟฟ้าถ้าสนใจนะ ติดต่อไว้ได้เลยตามเบอร์ที่ไม่ขึ้นไว้ 0897422424 add ID Line หรือสแกน QR Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบา
That ass back like a boom, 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 boom.
ย
Never gave up.